นี่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่ในป่ายางพี่น้อง มากรีดยางพี่น้องคนสิหมานเนาะ มากรีดยางพ่อเห็ดปลวกพี่น้อง คนหมานคนหมานพี่น้องเอ้ยมามามาเบิ่งมาเบิ่ง นี่พี่น้องเขาเอิ้นเห็ดปลวกอีหยังครับนี่แบบนี้ ปูนพุยุพี่เยะอยู่พี่น้องดอกสีแดงๆดอกสีแดงๆนี่พี่น้อง เก็บเห็ดกำลังสิขี่รถกลับเกือบมันเหยียบนี่ เกือบมันเหยียบ เอามีดอันนี้แหละ มีดกรีดยางเนี่ยพี่น้อง บ่มีเสียม ดอกกำลังดีครับ ดอกกำลังงาม จุ่มๆ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย อวบๆอ้วนๆ มันสิพ่อได้ปนอยู่พี่น้อง เก็บไปเก็บมานี่ อืม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพี่น้องเอ้ยไปบ๊ายบายครับลาไปก่อน